สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cumming Soon สำหรับเนื้อหาสาระในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการประกาศตัวแปรนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ มาดูความหมายของตัวแปรนะครับ มันหมายความว่ายังไง สำหรับตัวแปรใน ทางด้านภาษาคอมพิวเตอร์นะครับ มันก็จะหมายถึง พื้นที่บนหน่วยความจำนะครับ ที่ใช้ในการเก็บข้อมูล ซึ่ง ตัวในภาษา Rust นะครับ เรา สามารถที่จะประกาศ ตัวแปรได้แบบค่อนข้างได้หลากหลายรูปแบบนะครับ แต่ว่า ทุกเกือบทุกภาษานะครับ มันก็จะมี แยกประเภทตัวแปรได้ดังนี้นะครับ มันก็ผมจะแบ่งออกเป็น สองตัว แบ่งออกเป็นสองชนิดนะครับ ก็คือตัวแปรแบบ global ครับ กับอีกตัวหนึ่งก็คือ อ ตัวแปรประเภท local ซึ่ง ตัวแปรประเภท global นะครับ กับ local นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับใช้ ใช้ lifetime นะครับ ใช้ lifetime ของตัวแปรในการที่จะ แบ่งแยกชนิดนะครับ lifetime ก็คือ <laughs> ค่าชีวิต <laughs> ค่าชีวิตของตัวแปรตัวนั้นๆนะครับอ่า ก็อย่างเช่นนะครับ ตัวแปรประเภท global นะครับ ก็ มันจะมีค่าชีวิตนะครับ อยู่ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงสิ้นสุดโปรแกรมนะครับ ส่วน ค่าชีวิตหรือ lifetime ของตัวแปรประเภท local นะครับ มันก็ จะถูกกำหนดโดย scope นะครับ ถ้า ตัวแปรนั้นนะครับ อ อยู่แบบ หมด scope หรืออยู่ออกออกนอก scope ของมันมันก็ ตัวแปรนั้นก็ ก็จะไม่ถูกมองเห็นนะครับอ่ะมันก็จะมองเห็นเฉพาะใน scope ของมันนะครับ อ่ะโอเค ซึ่ง ในคลิปคลิปนี้นะครับ ผมก็ จะพูดถึงตัวแปรประเภท local นะครับ ซึ่งจะพูดถึงตัวแปร local แล้วก็เป็นแบบ single thread นะครับ ไม่ใช่แบบ <laughs> เราจะไม่พูดถึงตัวแปรแบบ multi thread นะครับอ่ะโอเค อ่ะ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวจะบอกความแตกต่างกันนิดนึงนะครับ ก็คือเอ่อ ตัวแปร global นะครับ มันจะเป็น มันจะใช้พื้นที่ในส่วนของ static memory นะครับ หรือจะใช้พื้นที่ บนหน่วยความจำของอ่า dot data นะครับ หรือ dot r dot data แล้วก็ dot bss นะครับ อันนี้คืออพื้นที่ที่ใช้เก็บข้อมูลนะครับ อันนี้ข้อมูลแบบประเภท read only นะครับ ส่วน B B S S ตัวนี้ก็เป็น section ของ อพื้นที่ที่ใช้เก็บข้อมูลแบบ ไม่มีการกำหนดค่าเริ่มต้นนะครับ อ่าโอเค ในส่วนตัวแปรประเภท local นะครับ มันก็ จะเก็บข้อมูลส่วนใหญ่นะครับ จะสามารถเก็บได้ทั้ง stack นะครับ stack แล้วก็ไอตัวพวกนี้นะครับ แบบ static memory นะครับ ไอพวก data section r r data section แล้วก็จุด bs section นะครับ อ่ะโอเค แล้วก็นะครับในส่วนของ อ่า static memory นะครับ ค่าที่อยู่ใน static memory ค่าเริ่มต้นนะครับที่อยู่ใน static memory ส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นแบบ ค่าที่ จะถูกสร้างหรือจะถูกสร้างตั้งแต่ตอนโหลดข้อมูล เข้าไปไว้ในแรมนะครับ อ่ะโอเค ส่วน ค่าที่อยู่ใน stack นะครับ ส่วนนี้มันจะเป็นค่าที่แบบ จะเป็นพื้นที่ที่ถูกสร้างนะครับ ในตอน runtime ส่วนในพื้นที่ส่วน static memory นะครับ จะถูกกำหนดตั้งแต่ ในช่วง compile time นะครับ อ่ะ โอเค มา อืม ในส่วนการประกาศตัวแปรนะครับ มันก็จะมี keyword อยู่ด้วยกัน สาม ตัวนะครับ ก็คือ ตัว let นะครับ ตัว let แล้วก็ static แล้วก็ mut นะครับ ที่เห็นบ่อยๆ โอเคครับอ่า ตัว let นะครับ ตัวนี้ใช้ในการ ประกาศตัวแปรนะครับที่ ใช้ stack ในการเก็บข้อมูล อ่าโอเค ถ้าผมเข้าใจผิดนะครับ ก็สามารถ คอมเมนต์ตอบกับผมได้นะครับ อ่ะโอเค ในส่วน static นะครับ มันก็จะใช้ พื้นที่ในส่วน static memory นะครับ ในการเก็บข้อมูล อ่ะโอเค mut ตัวนี้นะครับ ก็หมายความว่าตัวแปรนั้นนะครับ สามารถ เปลี่ยนแปลงค่าได้ หรือ mutable เอง อ่ะ อ่า แล้วก็การประกาศตัวแปรนะครับ อ่ะ เดี๋ยวก่อน <laughs> ดอกจันนี่มาบ่อยเหลือเกิน การประกาศตัวแปรนะครับ มันก็ จะมีอยู่ด้วยกันสองแบบนะครับ นั่นก็คือ <laughs> การประกาศแบบ แบบทั่วๆไปนะครับ อย่างเช่น let เราก็จะใช้ keyword let นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อของตัวแปร แล้วก็ตามด้วยชนิดของตัวแปรนะครับ แล้วก็ assignment ด้วยค่าเริ่มต้นนะครับ อ่าโอเค แบบนี้นะครับก็คือการประกาศแบบ ทั่วๆไปอ่ะ แล้วก็จะมีการประกาศอีกแบบอีกแบบหนึ่งครับ ที่ชื่อว่าการประกาศแบบ type inference นะครับ ก็คือ อ่า type inference นะครับ มันก็คือการประกาศแบบ การประกาศแบบเราไม่ต้องกำหนด type ของตัวแปรนะครับ แต่ว่าตัว compiler มันจะกำหนดให้เองนะครับ โดย ดูจากค่าไอ้ค่านี้นะครับ ค่า ค่าที่เรา assignment นะครับ ว่า ค่าที่เราใส่เข้าไปนะครับ มันคืออะไร อย่างเช่น สอง ตัวนี้นะครับ สอง ตัวนี้ก็คือตัวแทนด้วย i สามสอง นะครับ แต่ถ้าเป็น สอง u สามสอง ครับ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะเป็น type แบบ u สามสอง แต่ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ จะหมายถึง string slice นะครับ อ่ะโอเค อ่าเราอาจจะยัง ไม่กำหนดค่าเริ่มต้นให้อ่าตัว ให้กับตัวแปรของเราก่อนก็ได้นะครับ แล้วเราก็ มากำหนดให้ อ่าทีหลัง โอเค อย่างเงี้ย ก็ได้นะครับ อ่ะโอเค อ่า อันนี้ตัวอย่าง source code นะครับ เราลองมา compile แล้วก็ลองรันดูนะครับ อ่า โอเค อ่า มันก็ <laughs> compile ไม่ผ่านนะครับ โดยมันจะฟ้องว่าตัวแปรของเรานะครับเป็นแบบ immutable นะครับ ไม่สามารถจะ ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงค่าได้นะครับ มา มันให้ถ้า มัน ตัว compiler นะครับ แนะนำว่าถ้าเราอยากจะอยากจะสร้างตัวแปรแบบสามารถเปลี่ยนแปลงค่าได้นะครับ เราก็ต้องใช้ keyword mut เข้าไปนะครับ อ่ะโอเค ซึ่งอขอบอกไว้อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือในภาษา Rust นะครับ ตัวแปรที่เราสร้างนะครับ มันจะเป็นแบบ immutable by default ครับ หรือ ถ้าแบบประกาศปกตินะครับ เราแบบ เอ่อมันจะเป็นจะเป็นแบบตัวแปรแบบ read only นะครับ หรือไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงค่าได้อ่ะ ซึ่งตัวนี้นะครับ มันก็จะแตกต่างกับตัว ภาษา C แล้วก็ภาษา C plus นะครับ อ่ะโอเค เราก็ใส่ mut เข้าไปนะครับ อย่างนี้เพื่อเป็นการบอกว่านะครับ ตัวแปรตัวแปรที่ชื่อ num นะครับ มี type เป็น ไอ สามสิบสอง นะครับ เป็นตัวแปรที่สามารถเปลี่ยนแปลงค่าได้ อ่ะโอเค อ่ะปริ้นให้นิดนึง อ่ะโอเค ลืมใส่ <laughs> argument ให้ อ่ะโอเค อืมทีนี้นะครับเราก็อ่าขอแถมอีกนิดนึงก็แล้วกันก่อนที่จะ จบคลิปนี้นะครับอ่ะ อันนี้นะครับอ่า <laughs> อืมเราใช้เราสามารถใช้ keyword const นะครับเพื่อประกาศ ค่าคงที่นะครับหรือค่า constant นะครับอ่ะตัวอย่างเช่น อืมอะไรดี อ่า อย่างนี้ อ่ะเราลอง compile แล้วก็รันดูนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาลองอีกอ่า เรามาลองอะไรกันอีกนิดนึง ซึ่งค่า constant นะครับ เอ่อมันเป็นค่าประเภทแบบจะต้องแบบเอ่อ จะต้องรู้นะครับ ต้องรู้ค่าตั้งแต่ตอนเอ่อ ตอน compile time นะครับ โอเค เข้าใจความหมายของคำของคำว่ารู้ค่าตั้งแต่เอ่อ compile time นะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับอ่ะ ยกตัวอย่างไงดี อ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ขอดูก่อนจะยกตัวอย่างแบบไหนดี อ่ะเอาตัวนี้ก่อน string อ่ะโอเค อ่ะ เราลองมาดูนะครับแบบนี้ อ่า โอเคนะครับ โอเค อ่า มันก็จะบอกว่านะครับ ไม่สามารถใช้ประกาศ constant ประเภท string ได้นะครับ เพราะว่ามันจะเรียกว่าอะไร มันไม่สามารถที่จะ <laughs> ใช้ค่าที่ใช้ค่าที่ ที่ใช้ค่าที่ต้องประมวลผลในขณะ run time ได้นะครับ มันต้องเป็นค่าที่รู้ตอนที่ตอน compile time เท่านั้นนะครับ อย่างเช่นพวก string literal หรือ number literal อะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะ โอเค อ่ะ ถ้าอย่างนี้ล่ะ เขียนถูกหรือเปล่า อ่ะ โอเค อย่างนี้ได้นะครับ เป็นถ้าเรากำหนด string literal นะครับ ก็สามารถกำหนดค่า constant ให้กับตัว constant ชื่อว่า s ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น string แบบ string นะครับ เป็นตัว structure นะครับ จะไม่สามารถกำหนดค่าให้กับตัว constant ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นค่าที่ต้องประมวลผลในขณะ run time นะครับ ซึ่งค่า constant นะครับ มันต้องเป็นค่าแบบค่าที่ต้องทราบค่าในช่วง compile time เท่านั้นนะครับ อ่ะ โอเค อ่ะ สุดท้ายนะครับ สุดท้ายจริงๆ ขออีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ อ่ะ จะให้ตัวอย่างหนึ่งอ่ะ โอเค อ่ะ อย่างนี้เราลอง compile แล้วก็ run ดูนะครับ ว่ามัน compile ผ่านไหมอ่ะโอเค แน่นอนสามารถ compile ผ่านนะ เพราะว่าไอตัวไอตัวหนึ่งนะไอตัวหนึ่งเลขหนึ่งนี้นะครับ ก็คือตัวอ่าเรียกว่า number literal นะครับอ่ะโอเค แล้วเป็นแบบนี้อ่าถ้าเป็นอย่างนี้นะครับอ่ายังไงดี อ่ะโอเค จากตัวอย่างนี้นะครับอ่อค่า constant s นะครับ มันควรที่จะเป็นอ่าหกใช่ไหมครับเอ่อ add แล้วก็ใส่ argument ห้านะครับห้าบวกหนึ่งก็ได้หกอ่ะโอเค เราลองมา compile แล้วก็ run ดูนะครับ ว่าจะให้ผลลัพธ์ยังไง อ่ะจะเห็นได้ว่ามัน <laughs> ไม่สามารถที่จะทำการ assignment ค่าให้กับตัวค่าคงที่ตัว s ตัวนี้ได้นะครับ เพราะว่าตัวฟังก์ชันตัวนี้นะครับ มันมันจะถูกเรียกแล้วก็ประมวลผลในช่วงในช่วง runtime นะครับ ซึ่งไม่สามารถที่จะกำหนดค่า assignment ให้กับค่าคงที่ตัวที่ชื่อว่า s ได้อ่ะเดี๋ยวถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ใส่อ่าโอเค ลองใส่ค่า const ตัวนี้นะครับ ไว้หน้าตัวฟังก์ชัน add นะครับอ่ะโอเค มาเรามาลอง compile แล้วก็ run ดูอ่ะโอเค ตอนนี้ได้แล้ว แน่นอน s ได้หก รู้สึกงงไหมครับ แปลกใจไหมโอเค ไม่แปลกใจนะ เพราะว่าอ่า keyword ตัวนี้นะครับ const ตัวนี้นะครับ เมื่อใช้ไว้ข้างหน้าตัวฟังก์ชันนะครับ มันก็จะหมายความว่าฟังก์ชันตัวนี้นะครับ คือสามารถประมวลผลในช่วง compile time ได้นะครับไอตัวนี้คล้ายๆก็จะคล้ายๆกับ const expression นะครับ ของภาษา C plus plus นั่นเองนะครับ อ่ะโอเค อ่ะโอเค อ่าสรุปนะครับอ่า keyword ที่ <laughs> keyword อ่าอ้าวแล้วอีกสัก อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับอ่า อ่าเราสามารถประกาศตัวแปรแบบอ่า static นะครับไว้ สามารถประกาศ static อ่าในรูปแบบของตัวแปรแบบ local ได้นะครับ โดยใช้ keyword static นะครับ อย่างเงี้ยอ่ะโอเค อ่ะโอเค ง่ายๆนะครับก็คือใช้ keyword static แทน keyword let อ่ะมันฟ้องนิดนึงนะครับว่า <laughs> บอกว่า b ควรจะเป็นตัวใหญ่นะครับอ่ะโอเค แล้วก็ b ไม่ถูกใช้ อืม สังเกตง่ายๆนะครับ ก็คือ let นะครับ ใช้ประกาศตัวแปรนะครับ ที่เป็นแบบ ที่เป็นที่เป็นแบบใช้พื้นที่ในส่วนของ stack นะครับ ในการเก็บข้อมูล ส่วน keyword static นะครับ static ตัวนี้มันก็ใช้ประกาศตัวแปรนะครับ ที่ใช้ พื้นที่ static memory นะครับ ในใช้ในการเก็บข้อมูล พื้นที่ static memory ในส่วนนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะหมายถึง dot data dot r data แล้วก็ dot bss section นะครับ อ่ะ โอเค สำหรับ คลิปในวันนี้นะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับครับ ถ้า ท่านผู้ชมนะครับ ชื่นชอบคลิปของผมแล้วก็อยากสนับสนุนช่องของผมนะครับ ก็สามารถไปกดไลค์กด Subscribe ที่ ปุ่มด้านล่างได้นะครับครับ ก็ เจอกันคลิปหน้านะครับ